กับทุกคนที่จะได้ฟัง
ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มี
ขอให้มีชื่อสวัสดีค่ะพี่ยาย่านะคะจากประเทศอังกฤษนะคะเป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็นะคะทำระบบ TSW กับครูสิตาวันนี้พี่ยาย่ามีสิ่งดีๆมาแบ่งปันทุกวันนะคะเวลานี้นะคะเพราะว่าประเทศอังกฤษก็จะประมาณ4 โมงกว่านะคะบางครั้งพี่ยาย่าก็อาจจะมาประมาณ4 โมง3 โมงกว่าระหว่าง4 ถึง 3 3 โมงถึง4 โมงนี้แหละค่ะนะคะถ้าเป็นเมืองไทยก็จะประมาณ4 ทุ่ม3 ทุ่มกว่านะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปกับทุกคนคะแต่แค่เรารู้จักวิธีคิดแค่เรารู้วิธีคิดนะคะและเราลงมือทำอย่างถูกต้องสม่ำเสมอเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะทุกคนคะนะคะเราแค่ มีความคิดที่ดีๆแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดเราเคยคิดแบบเดิมๆมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะคนสำเร็จบอกว่าความคิดต้องมา 80% นะคะความคิด 80% ลงมือทำ 20% นะคะแม้เราไม่มีทุนเราทุนน้อยเราไม่มีเงินเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเรามี4สิ่งนี้ค่ะที่พี่ยาย่าจะบอกอยู่นี้นะคะ ข้อ1เลยนะคะคุณจะต้องมีเป้าหมายที่คมชัดชัดเจนคุณจะต้องมีเป้าหมายที่คมชัดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะบางคนนะคะบางคนไม่มีเป้าหมายเลยในชีวิตตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานนะคะกินข้าวไปเฮ็ดงานกลับบ้านนะคะ อาบน้ำกินข้าวเบิ่งทีวี ชีวิตเป็นแบบนี้นะคะตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านดูทีวีตื่นเช้าไปทำงานเป็นแบบนี้ก็คือการที่เราไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเปรียบเสมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือหรือไม่มีหางเสือที่จะใช้นำนะคะหรือเปรียบเหมือนคนที่เข้าป่า ไม่มีเข็มทิศนำทางนั่นเองนะคะเป้าหมายนะคะเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือบางคนมีเป้าหมายแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนให้เราถามตัวเองเลย ให้เราถามตัวเอง นะคะเป้าหมายคุณเป็นแบบนี้ไหมเป้าหมายคุณเป็นแบบนี้ไหมคืออยากอะอยากได้ นะ I want คืออยากได้อะคืออยากอะหรือคุณปรารถนามันแบบจริงๆคือต้องการจริงๆคือ I need อะคือต้องการจริงๆคืออยากได้อีหลีอะหรือคุณยอมแลกนะไม่ได้ยังไงกูก็ต้องได้อะ จะตายกูก็ยอมกูจะแลกให้ได้กูจะเอามาให้ได้หรือคุณเป็นแบบนี้นะเป้าหมายของคุณเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าความคมชัดของเป้าหมายมันต่างกันนะคะ รับรองว่าผลลัพธ์มันต่างกันแน่นอนค่ะทุกคนค่ะถ้าความคมชัดของเป้าหมายต่างกัน ผลลัพธ์ออกมาต่างกันแน่นอน และยิ่งใครที่แลกมากกว่า คนนั้นก็จะเป้าหมายใหญ่กว่านะใครที่ยอมแลกมากกว่าคนนั้นก็คือเป้าหมายใหญ่กว่าคือกูจะทำให้ได้นะคือไม่ได้ไม่ได้ มันต้องตายไปข้างนึงแหละฉันต้องทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จเพื่อครอบครัวของฉันเพื่อฉันเพื่อตัวฉันครอบครัวของฉันและจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนบางคนเขาเป็นแบบนี้ก็คือเขายอมแลกเพื่อเป้าหมายนะคะสองเลยนะคุณต้องมีวินัยคุณต้นทุนน้อยคุณต้นทุนต่ำคุณไม่มีทุนไม่มีเงินคุณต้องมีวินัยข้อ2วินัยแล้วก็ลงมือทำตามเป้าหมาย คุณต้องลงมือทำตามเป้าหมายถึงแม้ว่า คุณจะยังไม่มีผลลัพธ์ คุณต้องลงมือทำถึงแม้ว่าคุณไม่มีผลลัพธ์คุณต้องลงมือทำเป้าหมายนั้น และสิ่งที่คุณทำถึงแม้ว่าคุณโอ๊ยบ่มีอารมณ์สิเฮ็ดคุณก็ต้องทำถึงแม้ว่าคุณมองไม่เห็นสิ่งที่คุณต้องการเลยคุณก็ต้องทำต่อไปนั่นคือการมีวินัยต้องทำสม่ำเสมอนะคะเพราะการมีวินัย ทางความคิด มันทำให้คุณไม่ล้มเลิกค่ะทุกคนคะการที่คุณมีวินัยทางความคิดมันทำให้คุณไม่ล้มเลิกนะคะยิ่งคุณมีเงินน้อยคุณทุนต่ำคุณต้องมีวินัยอย่างมากนะคะ ทุนต่ำ บวกกับวินัย เท่ากับมหาศาลถึงแม้มีน้อยน้อยมาก คูณวินัยมันก็ต้องเท่ากับมหาศาล นะคะ มันจะเป็นแบบนั้นค่ะคือถ้าเรามีวินัยมากๆนะคะและยิ่งมีวินัยอีกนะคะคุณก็ถ้าเราทุนน้อยบวกกับมีวินัยลงมือทำสม่ำเสมอนะคะเท่ากับสำเร็จทุนน้อยคูณวินัยนะคะเท่ากับสำเร็จ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เลยนะคะเราไม่สำเร็จแน่นอนค่ะทุกคนค่ะนะคะและข้อ3นะคะคุณจะต้องโฟกัส คุณจะต้องโฟกัสเป้าหมายของคุณนะคะคุณจะต้องโฟกัสเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนจดจ่อมุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมายของคุณไม่ละสายตาจากเป้าหมายของคุณ คุณจะต้องมี รู้เป้าหมายคุณชัดเจนคุณต้องมองเห็นเป้าหมายคุณชัดเจนรู้ไปถึงปลายทางคุณต้องรู้ไปถึงปลายทางนะคะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องหัดเซโน กับทุกเหตุการณ์ที่มันเรื่องบางที่มันจะเข้ามานะคะมันจะเข้ามาเป็นพันๆเรื่องสวัสดีค่ะโค้ชต้นอ้อสวัสดีค่ะมันจะเข้ามาเป็นพันๆเรื่อง ในระหว่างที่คุณโฟกัสเป้าหมาย มันจะมีสถานการณ์เรื่องท้าทายต่างๆ เข้ามาเป็นพันๆเรื่อง คุณต้องฝึก say no กับสิ่งนั้นให้ได้ คุณต้องโฟกัสกับเป้าหมายของคุณ กัดไม่ปล่อย ไม่ได้ ไม่ได้ กูต้องได้นะกัดไม่ปล่อย ไม่ละสายตาจากเป้าหมายนะคะ ไม่ละสายตาจากเป้าหมาย นี่คือมันเป็นการวัดการโฟกัสของคุณนะนี่คือการวัดโฟกัสของคุณ ถ้ามีเรื่องท้าทายต่างๆ มากมายเข้ามานะคะ เป็นพันๆเรื่อง มันต้องมีแหละ มากมายเข้ามา ถ้าคุณ เป็นคนที่โฟกัสเป้าหมาย คุณจะ say no กับทุกเหตุการณ์ เพราะคุณรู้ว่าเป้าหมายคุณอยู่ตรงไหนนะคะ คุณต้องฝึก say no ให้ได้ และไม่เอานะต้องไปต่อ ต้องไปต่อนะคะ ยกตัวอย่างครูสิตา เมื่อก่อนครูขอบคุณมากค่ะโค้ชต้นอ้อนะคะ เมื่อก่อนครูสิตานะคะ มีข่าวโจมตีมากมาย แต่ครูสิตา say no ครูสิตาไปต่อ คือไม่ยอมล้มเลิก ครูสิตาโฟกัสในเป้าหมาย ครูสิตาต้องการเป็นแรงบันดาลใจไประดับโลก และครูสิตาต้องการช่วยเหลือคนรากหญ้าหรือคนที่ไม่มีรายได้ไม่มีเงินให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือครูโฟกัสนะคะครูโฟกัสและไม่ละสายตาครูสิตา say no นะคะ ถึงแม้จะเสียใจก็ต้องปาดน้ำตาลุกขึ้นมาไปต่อ นั่นคือนะคะตัวอย่างของคนสำเร็จเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีวินัย ถ้าคุณอยากประสบสำเร็จ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะ ยิ่งคุณไม่มีเงิน ยิ่งคุณทุนน้อย คุณจะต้องมีวินัยค่ะทุกคนคะนะคะ และฝึก say no ให้เป็นด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยข้อ 4 คุณต้องสร้างพลังให้กับตัวเอง คุณต้องจุดระเบิดให้กับตัวเอง คุณต้องจุดไฟให้กับตัวเองนะคะ คุณจะรอแต่ให้คนอื่นมาจุดไฟให้คุณมันไม่ได้ คุณรอไม่ได้ คุณต้องฝึกนะคะที่จะจุดไฟให้กับตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเองนะเพื่อที่เราจะไปต่อนะคะ การสร้างพลังให้กับตัวเอง มันสามารถฝึกฝนได้ มันไม่ใช่กรรมพันธุ์กับพี่น้องแมว มันบ่แม่นกรรมพันธุ์ มันสามารถฝึกฝนได้ นะ การที่สร้างพลังให้กับตัวเอง อย่างเช่น คุณอ่านหนังสือดีๆ พัฒนาตัวเอง นะคะ คุณอ่านหนังสือดีๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง และคุณก็ฝึกพูดกับตัวเอง คุณต้องฝึกพูดกับตัวเอง ด้วยคำพูดดีๆ ให้พลังใจตัวเอง ฝึกพูดดีๆกับตัวเอง ในด้านบวกเท่านั้น บ่แม่นโอ้ยโง่ไหลฮานี่โอ้ยโง่โง่มันคือโง่แท้มันคือโง่แท้มันคือปึกแท้แบบนี้ไม่ใช่ด้านบวกค่ะ อันนี้คือด้านลบ คุณจะต้องฝึกฝน พูดดีๆกับตัวเองเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราไปต่อได้ไม่เป็นไรเราเรียนรู้ได้เราเรียนรู้ได้อีกเราเก่งเฮ้ยเราเก่งมากเราเก่งเราเก่งเราบอกตัวเองแบบนี้เรามีสมองอัจฉริยะเราต้องบอกตัวเองแบบนี้นี่คือการฝึกพูดในด้านบวกให้กับตัวเองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อที่เราจะได้ไปต่ออ่านหนังสือดีๆให้กำลังใจตัวเองนะคะมันเป็นพรมันไม่ใช่พรสวรรค์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ญาญ่าพูดมามันสามารถฝึกฝนได้มันไม่ใช่กรรมพันธุ์มันไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือพรแสวงกับพี่น้องมันคือพรแสวง คุณต้องฝึกฝนนะเพื่อพัฒนาตัวเองให้ตัวเองมีพลังเพื่อที่จะไปต่อไม่รอให้คนอื่นมาจุดไฟบ่เป็นให้คนอื่นมาจุดไฟใส่ก้นเฮาให้เฮาสะดุ้งขึ้นบ่เป็นให้คนอื่นมาจุดระเบิดให้เฮาสะดุ้งขึ้นนะแป๊บเดียวพอเข้าไปเราก็หมดพลัง เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้พลังตัวเองด้วยการอ่านหนังสือดีๆนะและด้วยการ พูดดีๆกับตัวเอง นะคะกรุงโรมมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวค่ะทุกคนคะนะคะกรุงโรมบ่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวอ่านหนังสือเล่มเดียวบ่แม่นว่าสิเป็นอัจฉริยะเลยมันต้องใช้เวลาค่ะทุกคนคะนะมันต้องใช้เวลานะให้เวลากับตัวเองนะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองและคุณคือผู้เลือกนะคะคุณคือผู้เลือกที่สำคัญนะคะคุณ นะคะถึงแม้คุณมีทุนน้อยคุณก็สำเร็จได้ถ้าคุณเอานะคะ4วิธีนี้ที่พี่ญาญ่าพูดมาทั้งหมดนี้ไปฝึกฝนไปลงมือทำสำเร็จแน่นอนถึงแม้ไม่มีต้นทุนเลยไม่มีทุนสักบาทถ้าคุณกล้าแลกลุยคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ก็คือกัดไม่ปล่อย ทุนน้อยแต่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณฝึกใน4ข้อนี้นะคะและคุณฝึกฝนตัวเองไม่ละสายตานะคะไม่ละสายตาจากเป้าหมายคุณจะต้องจดจ่อมุ่งมั่นมีใจอดทนมีความเพียรอยู่ในตัวคุณต้องมีความเพียรขยัน เป็นคนทุนน้อยแล้วขี้คร้านโอ้ยตายได้สินะเป็นคนทุนน้อยไม่มีเงินมันต้องขยันมากกว่าเขาล้านเท่าค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าขี้คร้านนะอยากได้เงินแต่ว่าขี้คร้านอยากรวยแต่ว่าขี้คร้านจังซี่ก็บ่แม่นค่ะพี่น้องเราต้องขยันมากกว่าคนอื่นเป็นล้านล้านเท่าเพราะเราไม่มีทุนเราต้นทุนน้อยเราจะคอยแต่วาสนามันเป็นไปไม่ได้เราคือผู้เลือกมันต้องขยันกัดบ่ปล่อยเฮ็ดจังได๋กูต้องไปให้ถึงดวงดาวต้องไปให้สำเร็จให้ได้กัดไม่ปล่อยมุ่งมั่นอดเปรี้ยวไว้กินหวานยืนระยะนะบ่แม่นบางคนอยากเฮ็ดออนไลน์อยากรวยบนโลกออนไลน์มาเฮ็ดออนไลน์อาทิตย์นึงโพสต์ไปเดือนนึงบ่มีคนซื้อเลิกเฮ็ดเลยพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นกัน อันนี้ก็บ่แม่นการโฟกัสอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิเป็นคนที่ใจมุ่งมั่นเป็นคนกัดบ่ปล่อยอันนี้เขาเอิ้นว่าโอ้ยใจปลาซิว เพราะฉะนั้นเราจะต้องใจใหญ่ ใจเราต้องใหญ่ ใจเราต้องหนักแน่นนะ ไม่ลดละจากเป้าหมายของเรา กัดไม่ปล่อย สักวันหนึ่งมันต้องเป็นของกู บอกกับตัวเอง สักวันหนึ่งมันต้องเป็นของกูนะ มันต้องเป็นของกูเอาวันนี้ไม่ใช่วันของกู พรุ่งนี้วันของกูเฮ้ยเดือนนี้ไม่ใช่ เดือนหน้าวันของกู ปีนี้ไม่ใช่ปีของกู ปีหน้าเป็นปีของกูเอาปีนี้ไม่ได้ ปีหน้ากูเอาใหม่อ้าววันนี้ขายไม่ได้ พรุ่งนี้กูขายใหม่อ้าวเริ่มใหม่แบบนี้มันต้องให้กำลังใจแบบนี้ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าโอ้ยขายบ่ได้ก็เลิกขายบ่แม่นว่าเลิกเฮ็ดเลย มันต้องโฟกัส มันสิต้องกัดบ่ปล่อย ทำเพื่อคนที่เรารักนะ เราจะทำจนสุดชีวิต เราจะทำจนเรา คือเราจะทำสุดตีนนะพี่น้องเหยียบสุดตีนไปสุดชีวิต ถึงแม้ล้มคุณก็ต้องลุกขึ้น ล้มก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นบ่ได้ก็คลานไป คลานไปบ่ได้ก็ตอดไปค่ะพี่น้อง เออ นั่นแหละคือคนที่จะประสบความสำเร็จ สังเกตไหมคนที่เขามีทุนน้อยเขาประสบความสำเร็จมากมาย มหาศาล เพราะเขามี4ข้อนี้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่มื้ออื่นจ้า ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บาย